ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม เอมิเรตส์ สเตเดี้ยม นะครับ ในศึก English Premier League นะครับ คู่ระหว่างนะครับ อาร์เซน่อล นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิ่ล นะครับ ก่อนเกมนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเลยนะว่า อาร์เซน่อล นั้นพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของ เอฟ ซี ปอร์โต มานะครับ ในศึก ยูเอฟ่า Champions League นะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมนั้นก็คือ เมื่อเขาแพ้ เมื่ออาร์เซน่อลแพ้นะครับ แล้วกลับมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกหรือเกมต่อไปเนี่ย พวกเขาจะกลับมาเล่นได้ดีแค่ไหน ถ้าลืมเกมนั้นไปได้แล้วกลับมาวันนี้พวกเขาทำได้ดีนะ ผมว่าอาร์เซน่อลแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว โดยที่ทิ้งว่านัดที่แล้วเนี่ยไม่รู้จะเล่นดีไม่ดีหรืออาจจะแพ้หรืออาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม วันนี้เป็นเกมใหม่ พวกเขาก็จะมีสมาธิกับเกม แล้วก็เล่นในแบบของตัวเองได้ดีเหมือนเดิม นั่นแหละผมถึง ผมถึงรอเฝ้าดูนะว่าอาร์เซนอลถ้าทำได้อะผมว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับผลงานก็ ช่วงเนี้ยเป็น ไม่ได้นิ่งเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ นัดแรกเนี่ยพวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในบ้านของเขาเองนะครับ วันนี้ นิวคาสเซิลเองผมว่า ก็น่าจะมาเล่นในแบบของตัวเองคือรัดกุมไว้ก่อนนะครับ เล่นกับอาร์เซนอลโดยใช้ ไม่ว่าจะเป็นกอร์ดอนนะครับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับทางด้านของอาร์เมรอนแล้วก็อิซักเป็นสามคนที่จะเล่นเกมโต้กลับเร็วกับอาร์เซนอลนะครับส่วนอาร์เซนอลสิ่งที่น่าสนใจวันนี้นั่นก็คือวันนี้ไม่ใช้ทอสซาแล้วนะครับส่งทางด้านของจอร์จินโยลงมายืนคู่กับทางด้านของดีแคนไรส์นะครับ วันนี้ก็ ถ้าเอาจริงๆผมยังรู้สึกว่าอาร์เตต้าก็ไม่ได้ประมาทนิวคาสเซิลขนาดนั้นนะครับก็เลยเอาทางด้านของจอร์จินโยลงมาผมคิดแบบนั้นนะยังไม่ได้เห็นเกมนะครับแต่พอเริ่มเกมขึ้นมานะครับพอเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอาร์เตต้าถึงลองใช้ทางด้านของจอร์จินโยลงมายืนคู่กับดีแคนไรส์ครับแล้วก็เป็นผลจริงๆตรงกลางของอาร์เซนอลแน่นจริงๆนะครับแน่นขึ้นนะครับมันทำให้อิสระของดีแคนไรส์ครับมากขึ้น วันนี้ดีแคนไรส์ครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะแต่วันนี้เขาอ่ะขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์นะครับเวลาที่ขึ้นไป press สูงเข้าใส่บรรดานักเตะของนิวคาสเซิลดีแคนไรส์ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเกมรับนะเขาเป็นนักเตะที่อ่านเกมอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ดักจังหวะได้ดีเสมออ่านเกมได้เสมอนะครับเป็นนักเตะที่ผมว่า มองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนอยู่ในความคิดเขานะครับแล้วเขาจะไปอยู่ตรงนั้นเสมอ กับเกมของคู่แข่งนะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าไม่ว่านัดนี้หรือนัดอื่นๆนะครับแต่ว่านัดอื่นๆเนี่ยเขาถูกจำกัดโดยการที่เขาจะต้องเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปเล่นเหมือนอิสระเหมือนกับเกมนี้ได้เมื่อมีจอร์จินโยมาเล่นหน้าที่นี้แทนเขานะครับก็คือมิดฟิลด์ตัวรับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นของทางด้านจอร์จินโยเลยนั่นก็คือเขาสามารถเอาตัวรอดได้จากการโดน pressing ใส่ จอร์จินโญ่มีความคล่องตัวครับมีความ มีเทคนิคที่ดีครับแล้วก็มีเหลี่ยมบอลที่ดีด้วยนะครับเวลาที่ใครเข้ามาหาเขาเนี่ยเขาพลิกนิดนึงเนี่ยคู่ต่อสู้อ่ะยากที่จะแย่งบอลนอกจากจะต้องทำฟาวล์เขาเท่านั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่จอร์จินโญ่มีสำหรับอาร์เซนอลวันนี้นะแต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พอเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลเลยนะลูกจ่ายบอลของทางด้านของจอร์จินโญ่ครับ สิ่งที่อาร์เซนอลขาดหายไปมานานนะครับนั่นก็คือการจ่ายบอลแบบแบบที่จอร์จินโญ่ทำวันนี้ ถามว่าโอเดกาดทำได้ไหมโอเดกาดทำได้ครับแต่ว่าโอเดกาดไม่ได้มีเวลามากขนาดเหมือนจอร์จินโญ่ครับ สิ่งหนึ่งที่จอร์จินโญ่ทำได้วันดีวันนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดังนั้นเนี่ยเวลาที่บอลมาอยู่กับเขาอะครับพื้นที่มันเลยเหลือเยอะ นักเตะของนิวคาสเซิลครับยืนเป็นแผงอยู่ตรงหน้าเขาเลยครับเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเขาก็ เปิดบอลด้วยความแม่นของเขาด้วยความน้ำหนักดีแล้วก็ด้วยเทคนิคที่ดีของจอร์จินโญ่อยู่แล้วนะครับการเปิดบอลให้กับบรรดาที่ปีกที่มีความเร็วอย่างทางด้านของมาร์ติเนลลี่เองก็ดีนะครับซาก้าเองก็ดีหรือแม้กระทั่งกับไคฮาวเวิร์สที่ผมว่าส่วนสูงรูปร่างเนี่ยก็พอที่จะเล่นบอลจังหวะแรกจากทางด้านของ การเปิด ข้ามมานะครับข้ามทั้งแดนมิดฟิลด์ข้ามทั้งแดนรับของทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้มิติบอลตรงกลางของอาร์เซนอลน่ะเรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับใช้ทอสซาลูกแบบนี้มีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนัดเล่นกับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อิสระเหมือนกับทางด้านของจอร์จินโญ่ที่ลงมาวันนี้ อีกทั้งบวกกับทางด้านของเอ่อดิแคนไรส์ครับที่ขึ้นมากดดันตรงกลางของของนิวคาสเซิลได้ดี ไม่สามารถที่จะบิวอัพเกมขึ้นมาได้ง่ายเลยนะครับเวลาที่พวกเขาพยายามที่จะบิวอัพเกมขึ้นมาเนี่ยบีบเกมได้ดี บีบเกมได้ดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ จังหวะนั้นอาร์เซนอลนำไปแล้วนะครับเป็นจังหวะที่ดิแคนไรส์เนี่ยวิ่งบีบวิ่งบีบทางด้านของบูโน่กิมาไลส์มานะครับแล้วทางด้านของฟาเบียนแชร์ครับไม่สามารถจ่ายไปหาใครได้แล้วนะเลยเลยมันเลยช้าไปหมดนะครับโอเดกาดก็ฉกบอลไปได้ จังหวะนั้นนะโอเดกาดฉกบอลไปได้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่เปิดไม่ได้ไม่ได้เข้าใจกับทางด้านของเอ่อ คายฮาแวร์ตที่อยู่ตรงกลางฮาแวร์ตเนี่ยยืนรออยู่ยืนรออยู่ตรงกลางครับแต่แต่ทางด้านของโอเดกาดเนี่ยพยายามที่จะจ่ายไป ไปข้างหน้าของคายฮาแวร์ตนึกว่าคายฮาแวร์ตจะวิ่งขึ้นไปโฉบเพื่อเล่นลูกนี้ครับก็อาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลวันนี้นะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากพูดถึงว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับอาร์เซนอลวันนี้นั่นก็คือการเล่นลูกเตะมุมนะครับมีการแก้แล้วนะครับวันนี้มีการแก้แล้วนะครับหลังจากที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อนัดที่พบกับเวสต์แฮมนะครับว่าคนที่ดูมีบทบาทนะครับแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับบรรดาผู้รักษาประตูอย่างเบนไวท์ ก็เวลาพบนัดพบเบอร์ลี่ถูกประกบแล้วนะครับเบนไวท์ถูกจัดการเรียบร้อยนะครับหรือแม้กระทั่งนัดที่พบกับปอร์โต้เองนะครับเบนไวท์ก็ถูกจัดการเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีคนประกบเขานะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับในช่วงต้นเกมนะครับอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับทางด้านของเบนไวท์เนี่ยก็พยายามเล่นแล้วนะพยายามไปชนทางด้านของเอ่อคาริอุสนะครับเอ่อคาริอุสผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลจังหวะหนึ่งนะแต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มี Impact อะไรของเกมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่ได้ประตูแรก อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเกี่ยวกับจอร์จินโญ่เมื่อสักครู่นะครับจอร์จินโญ่จะพยายามตักบอลนะครับข้ามแนวตั้งแต่มิดฟิลด์ทั้งแล้วก็แนวรับด้วยนะครับจังหวะนี้จอร์จินโญ่ก็ตักบอลไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นริวาเมนโตนะครับเอ่อแบ็กซ้ายวันนี้เล่นแบ็กซ้ายให้กับนิวคาสเซิลนะครับก็สกัดออกหลังไป นะครับก็ต้องเล่นแบบนั้นนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างหลังของริวาเมนโตเนี่ยมีใครนะครับริวาเมนโตก็ไม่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 ได้เสี่ยงนะครับก็เตะบอลทิ้งไปนะครับเล่นเกมรับดีกว่านะครับแล้วก็เป็นทางด้านของซาก้านะครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามานะครับจังหวะนี้อย่างหลังจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าเบนไวท์เนี่ย ลองแล้วนะลองไปกระแทกผู้รักษาประตูแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ใช่ครับ เบนไวท์ดูมีอิสระมากครับแล้วก็มีคนประกบเขาอยู่คนหนึ่งด้วยนะ เบนไวท์มีเป็นคนมีโดนคนประกบแล้วหนึ่งคนนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เล่นลูกสุดใหม่แล้วนะครับเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเบนไวท์กับทางด้านของ คี วี อาร์ ที่วิ่งโฉบเข้ามาที่เสาแรกนะครับแล้วก็จะสะบัดนะครับสะบัดถ้ามีจังหวะนะเขาจะสะบัดเข้ากลางไป แต่ถ้าบอลเลยเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกาเบรียลมากาเยสกับทางด้านของวิลเลียมซาลิบาที่รอหม่งอยู่แล้วนะครับแล้วจังหวะนี้ก็เป็นทางด้านของกาเบรียลนะครับที่วิ่งมา วิ่งมาแล้วก็หม่งจังหวะนี้เข้าไปนะครับบอลเนี่ย ไปติดทางด้านของคาริอุสก่อนนะครับเซฟได้ดีนะครับยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เซฟได้นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันตกลงมานะครับทางด้านของบอตแมนนะครับสตีเวนบอตแมนนะครับแนวรับของนิวคาสเซิลนะครับสกัดไม่ขาด เตะเนี่ยเตะไม่โดนบอลนะครับบอลเนี่ยลงมาแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเหมือนจะล้มลงไปแล้วนะครับก็เตะแล้วมันไม่โดนบอลนะครับแต่ลิวาเมนโตนะครับอยู่ตรงนั้นก็เตะสกัดออกมา แต่โชคร้ายจริงๆนะครับมันโดนไม่เต็มนะครับเตะสกัดแล้วมันโดนไม่เต็มนะครับบอลเนี่ยมันมากระแทกเข่าทางด้านของบอตแมนนะครับแล้วก็กระเด้งเข้าไปหาทางด้านของคาริอุสที่อยู่ในอยู่ในประตูไปแล้วนะครับแล้วบอลเนี่ยก็ข้ามเส้นไปทั้งใบแล้วนะครับก็เป็นเทคโนโลยีนะถ้าบอลเข้าไป ทั้งใบแล้วเนี่ยจะมีสัญญาณขึ้นที่นาฬิกาของผู้ตัดสินนะครับก็ มีสัญญาณขึ้นผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดแล้วก็ชี้มาที่ข้อมือทันทีนะครับก็เป็นประตูของอาร์เซนอลไปแต่ว่าลูกนี้ก็เป็น own goal ของทางด้าน นิวคาสเซิลไปนะครับเพราะว่ามันจังหวะของอาร์เซนอลมันขาดไปแล้วนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลนำไป หนึ่งศูนย์ นะครับตรงกลางของอาร์เซนอลก็ยิ่งเล่นยิ่งแน่นนะแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าคนที่สร้างปัญหาให้กับตรงกลางของนิวคาสเซิลที่ มักจะมีพื้นที่นั่นก็คือทางด้านของดิแคนไรส์ครับบูโน่กิมมาไลส์วันนี้ไม่ได้มีพื้นที่เลยบูโน่กิมมาไลส์เป็นคนหนึ่งของนิวคาสเซิลที่ถ้ามีอิสระเขาจะออกบอลเร็วให้กับบรรดาไม่ว่าจะเป็นกอร์ดอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอ่ออัลเมรอนนะครับวันนี้เขาไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสพลิกขนาดนั้นนะครับถ้าไม่เจอทางด้านของดีแคนไรส์บางทีก็จะเจอกับทางด้านของจอร์จินโญ่นะครับลำบากจริงๆนะครับลำบากจริงๆสำหรับกิมาไรส์วันนี้นะก็น่าเห็นใจด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เทคนิคที่ทางด้านของอาร์เตต้าวางมา ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับยอดเยี่ยมจริงๆนะครับที่ใช้ทางด้านของจอร์จินโญ่กับทางด้านของดีแคนไรส์นะครับแล้วมิติในการออกบอล ตักบอลข้ามกองหลังมานี่แหละมันสร้างความโอ้โหสร้างความพินาศให้กับแนวรับของนิวคาสเซิลโดยแท้จริง หลังจากนั้นไม่นานนะครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่สองครับจากเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับจากลูกตักของทางด้านของจอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่เนี่ยเอ่อก่อนที่หน้าเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของริวาเมนโตเตะสกัดออกมานะครับแล้วบอลเนี่ยมาอยู่กับทางด้านของจอร์จินโญ่ มิดฟิลด์นะครับเอ่อห้าคนนะครับรวมกับทั้งปีกทั้งด้านทางด้านกอร์ดอนแล้วก็ทางด้านของเอ่อเอ่อ อัลเมรอนนะครับยืนเป็นแผงห้าคนเลยนะมิดฟิลด์สามคนนะครับปีกสอง สองคนนะครับซ้ายกับขวาลงมายืนเป็นแผงห้าคนเลยนะเอ่อแนวรับอีกสี่คนก็ยืนเป็นแผงเหมือนกัน จอร์จินโญ่นะครับได้บอลอยู่ตรงกลางสนามนี่แหละครับเลยน่าจะแถวแถวหัวกระโดกโหลกทางด้านขวาหน่อยหนึ่งนะครับตักบอลข้ามไป จังหวะนี้นะครับทางด้านของเอ่อบอตแมนนะครับสตีเวนบอตแมนนะครับแนวรับของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับประกบอยู่กับทางด้านของเอ่อไคฮาเวส พอตักบอลมาแล้วเนี่ยไคฮาเวสไม่เล่นครับยืนอยู่เฉยๆนะครับเหมือนกับบอลเนี่ยมันมันเลยจังหวะเขาไปแล้วแต่คนที่ออกตัววิ่งนั่นก็คือมาติเนลลี่ครับคนที่เห็นมาติเนลลี่อยู่คนเดียวของนิวคาสเซิลนั่นก็คือทางด้านของคีเรนทิปเปียครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาเบียนแชร์เองก็ตามหรือบอตแมนเองก็ตามไม่เห็นเอ่อมาติเนลลี่นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ทางด้านของบอตแมนนั่นก็คือเบนไวท์ครับ ดังนั้นเนี่ยภาพที่ทางด้านของบอตแมนเห็นเนี่ยก็เห็นว่าทางด้านของเอ่อไคฮาเวสเนี่ยหยุดเล่นแล้ว หมดห่วงไปหนึ่งหนึ่งคนแล้วนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือเบนไวท์เขาก็รอดูดูว่าเบนไวท์เนี่ยจะพุ่งมาไหมปรากฏว่าเบนไวท์เนี่ยเหมือนจะขยับมาเล่นนะครับแต่เบนไวท์เนี่ยเห็นแล้วนะครับว่ามาติเนลลี่เนี่ยวิ่งโฉบมาจากทางด้านซ้ายเขาก็หยุดครับพอหยุดแล้วเนี่ยทางด้านของบอตแมนก็คิดว่าแนวด้านหลังเขาเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนอกจากคาริอุสครับ แต่ปรากฏว่าพอบอลเนี่ย คือบอลเนี่ยมันกำลังจะตกพื้นเนี่ยนะครับเขาหันมาแล้วเนี่ยผมว่าตกใจเหมือนกันนะที่เห็นว่ามีมาติเนลลี่มาอยู่ด้านหลังเขาแล้วก็โฉบบอลเอาบอลจังหวะนั้นไปนะครับแล้วก็เริ่มที่จะ เหมือนตื่นตัวขึ้นนะครับเพื่อจะเพื่อที่จะเล่นบอลจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็นฟาเบนแชนนะครับที่ขยับจะเข้ามาช่วยแล้วนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันสายไปแล้วแล้วครับแนวรับมันแตกออกจากกันแล้วนะครับเพราะฟาเบนแชร์ก็ไม่รู้ว่าจะไปจัดการใครดีหรือจะประกบใครดีหรือจะไปหาใครดี ไม่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับมาร์ติเนลลี่หักเข้ากลางมา คนที่ว่างอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือทางด้านของไคฮาเวสที่ยืนว่างเลยนะ แล้วก็แปเข้าไปสวยงามมากนะครับ จังหวะนี้ของอาร์เซนอลนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการตักบอลมาของจอร์จินโญ่มันทำลายแนวรับของนิวคาสเซิลชัดเจนเลยนะครับ เรียกได้ว่าแตกออกจากกันเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกตักแบบเนี้ยของของอาร์เซนอลครับ ผมว่าเพิ่งเห็นเหมือนกัน เพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะว่าตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะครับ จอร์จินโญ่ได้ลงมาเล่นเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยผมว่าประมาณนัดหนึ่ง ถ้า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 จำไม่ผิดนะ ผมว่ามีนัดหนึ่งหรือสองนัดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ นัดที่พวกเขาพบกับซิตี้นะครับ หรือหรือลิเวอร์พูลนี่แหละผมถ้าผิดผมขออภัยนะครับ มีอยู่นัดหนึ่งนอกนั้นคือเราไม่ได้เห็นจอร์จินโญ่ลงมาเล่นสไตล์แบบนี้ให้กับอาร์เซนอลเลยนะครับ ผมว่านิวคาสเซิลก็ไม่ได้ระวังจุดนี้เหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยรู้ว่าอาร์เซนอลมีการเล่นแบบนี้ได้ด้วย คือตักข้ามทั้งทั้งแดนมิดฟิลด์ตักข้ามทั้งแดนเอ่อในแนวรับของของคู่ต่อสู้เข้ามานะครับ นอกนั้นเนี่ยก็พยายามแก้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมเองนะครับ ในเรื่องของเบนไวท์เองก็พยายามแก้แล้วนะครับ แต่วันนี้อาร์เซนอลก็มีลูกใหม่มานะครับ พยายามที่จะวิ่งโฉบกันใช้สไตล์วิ่งยืนเรียงกันแล้ววิ่งโฉบเข้ามา นี่คือสไตล์ใหม่ที่อาร์เซนอลเล่นในลูกเตะมุมนะครับ ก็มีการพัฒนานะ เมื่อโดนแก้พวกเขาก็พัฒนาขึ้น ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะ แล้วก็เป็นจุดเด่นที่ผมว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลที่พัฒนาตัวต่อไปนะครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยพยายามที่จะแก้ทางเขายังไงเขาก็จะพยายามพัฒนาการเล่นต่อไป ก็ต้องชมทีมสตาฟด้วยนะครับ ว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะ หลังจากนั้นนะครับเกมมันก็ตกเป็นของอาร์เซนอลเรียกได้ว่าโอ้โหขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะ ไม่ว่าพยายามที่จะทำเร็วแล้วนะครับ เหมือนอย่างที่พวกเขาทำได้ใช้คิวเรนทิปเปียเนี่ยขึ้นไปก็ถูกดักล้ำหน้านะครับจะขึ้นทางด้านซ้ายเนี่ยก็มี เค วี อาร์ ที่ผมว่าเล่นได้ดีนะครับ ขวาเนี่ยมีเบนไวท์เบนไวท์เนี่ยผมว่าเขาก็อัปเกรดขึ้นเหมือนกันนะครับ เบนไวท์เนี่ยเป็นนักเตะที่ผมว่ายิ่งเล่นยิ่งพัฒนา ผมไม่รู้นะ คือแรกๆเนี่ยเบนไวท์ต้องเป็นเบนไวท์จริงๆเขาเป็นเซนเตอร์มาก่อนนะครับ พอพอพอมาเล่นอาร์เตต้าจับมาเล่นเป็นแบ็คขวาเขาก็เล่นได้ดี แล้วเริ่มซึมซับด้วยนะ มีเริ่มมีเทคนิคบ้าง เริ่มเล่นมีลูกเล่นบ้างนะครับ ลูกเปิดก็ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะลูกเตะมุมเนี่ยผมว่าเบนไวท์เป็นคนหนึ่งที่ที่มีมีบทบาทจริงๆนะในการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อกวนผู้รักษาประตู หรือแม้กระทั่งถ้าผมว่าอาร์เซนอลจะมีลูกเล่นในในในลูกตั้งเตะด้วย พอสมควรเลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับ โดยที่อาร์เซนอลเนี่ยได้โอกาสยิงเพิ่มด้วยนะ จากทางด้านของซาก้า ซาก้าก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เริ่มยิงด้วยเท้าขวาได้ดีแล้ว มีจังหวะหนึ่งที่เขายิงด้วยขวาครับบอลตรงกรอบนะ แต่ทางด้านของคาริอุสเนี่ยก็เซฟออกไปได้นะครับ หรือแม้กระทั่งมาร์ติเนลลี่ก็ได้ยิงเหมือนกันนะครับ จังหวะหนึ่งนะก่อน แต่ว่ามันเหมือนจะมีนักเตะของทางด้านของนิวคาสเซิลเข้ามาเหมือนจะปะทะเขาด้วยนะ เขาก็ยังยังไว้เหมือนกันก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ก็จบครึ่งแรกไปโดยที่อาร์เซนอลก็ออกนำทางด้านของนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เรียกได้ว่าสวยงาม ทั้งรูปแบบการเล่นแล้วก็จำนวนของสกอร์ด้วยนะครับ มันทำให้ครึ่งหลังอ่ะผมมองว่าอาร์เซนอลอ่ะมีโอกาสที่จะได้ประตูเพิ่มนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านิวคาสเซิลยังไงก็ต้องบุกเพื่อที่ต้องการประตูตีเสมอหรือตีไข่แตกก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกแน่นอนนะครับ เพราะว่าแพ้เท่าไหร่ก็แพ้นะครับ แล้วอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ถ้ามีพื้นที่ให้เขาเนี่ยอันตรายแน่ๆนะครับ เริ่มครึ่งหลังมาไม่เท่าไหร่ครับ นาทีเดียวมั้งนะครับ น่าจะเป็นนาทีที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นี่แหละครับไคฮาเวิร์ตก็หลุดเข้าไปอีกแล้ว เป็นจังหวะที่ ซาก้าครับอยู่ทางด้านขวาครับแล้วลากตัดเข้าในมาแล้วก็ส่งมาให้ทางด้านของเอ่อมาร์ติเนลลี่ที่หุบเข้ามาด้านในเหมือนกันนะครับมาร์ติเนลลี่แตะบอลจังหวะแรกดีมากนะครับแตะบอลเสร็จเนี่ยเห็นเห็นฮาไคฮาเวสเนี่ยว่างอยู่ แทงทะลุช่องไป ตอนแรกผมนึกว่าจะล้ำหน้านะ แล้วไคฮาเวสเนี่ยหลุดไปแล้วก็ไปทำอะไรก่อนนะแหละก็ลากกระชากเข้าไปเข้าซ้ายแล้วก็แปเหมือนพยายามจะสวนตัวคาริอุสนะครับแต่บอลเนี่ยโดนไม่ดีพอโดนไม่เต็มเท้านะครับบอลก็ออกข้างไปน่าเสียดาย ปรากฏว่าหันไปมองทุกคนหันไปมองผู้ตัดสินหมดเลยแม้แม้แต่นักเตะของนิวคาสเซิลเองก็หันไปมองด้วยนะครับปรากฏว่าลูกนี้ไม่ได้ล้ำหน้า วี อาร์ ขึ้นมาให้ดูก็ไม่ได้ล้ำหน้านะครับจังหวะที่มาร์ติเนลลี่ให้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของไคฮาเวสออกตัวพอดีเรียกได้ว่าเสมอกันเลยนะถ้าต้องตีเส้นอ่ะผมว่าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าก็น่าเสียดายสำหรับอาร์เซนอลนะเพราะว่าถ้าได้ประตูที่สามในต้นครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหผมว่ายิ่งเล่นง่ายเลยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับเกมมันก็เริ่มเป็นของนิวคาสเซิลบ้างครับนิวคาสเซิลได้ครองบอลเข้าใส่อาร์เซนอลนะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่สามารถผ่านตรงกลางได้จริง จอร์จินโญ่เล่นคู่กับทางด้านของดีแคนไรซ์เหนียวแน่นมากจริง นะครับเหนียวจริงๆนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่า เอ่อดีแคนไรซ์ครับเมื่อมีอิสระเขา เขาก็ขยับไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันมันทำให้ทางด้านของโอเดกาดก็เล่นง่ายด้วยครับ โอเดกาดเนี่ยเริ่มมีพื้นที่มากขึ้นเลยนะครับว่าเมื่อคนที่มาทำหน้าที่ทั้งไล่บอลนะครับทั้งพยายามที่จะเอ่อตัดเกมตรงกลางแล้วตัดได้เนียนเนี่ยอย่างทางด้านของดีแคนไรซ์มันมันทำให้ตรงกลางของอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับกับการเล่นวันนี้นะ ยอดเยี่ยมจริงนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะที่ได้ประตูที่สามนะครับจากทางด้านของบูเอ่อบูกาโยซาก้านะครับในนาทีที่หกสิบห้านะครับเกมนี้เกมกำลังเป็นของนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลกำลังทำเกมรุกเข้าใส่แต่ถูกอาร์เซนอลตัดได้ที่กลางสนามนะครับบอลมาถึงโอเดกาดโอเดกาดกระแทกให้กับทางด้านของเอ่อดีแคนไรซ์ที่ขึ้นไปอยู่เรียกได้ว่าข้างหน้าเลยนะครับแล้วแตะสั้นๆให้กับทางด้านของไคฮาเวสไคฮาเวสก็ไม่ได้รอช้านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไคฮาเวสเป็นนักเตะคนหนึ่งของอาร์เซนอลที่เล่นเล่นได้ง่ายแล้วเล่นได้ดีรู้ว่าจังหวะไหนควรเก็บบอลไว้จังหวะไหนควรทำเร็วครับแล้วจังหวะนี้ก็แตะออกข้างไปให้กับทางด้านของบูโยโกซาก้าบูกาโยซาก้าขออภัยนะครับ แตะออกไปให้กับซาก้านะครับโยกจังหวะหนึ่ง โยกโยกหลอกจังหวะของลิวาเมนโตนะครับก่อนกระชากเข้าซ้ายแล้วก็ยิงตอนแรกอะผมผมมองนึกว่านึกว่าซาก้าเปิดเข้ามา มองผมมองหาคนชาร์จอยู่นะพุ่งเข้าไปจะไม่มีแต่ปรากฏว่าบอลก็หลุดเข้าไปเลยครับ สามประตูต่อศูนย์สำหรับอาร์เซนอลนะครับนาทีที่หกสิบห้าก็โอ้โห เกมเนี่ยมันเหมือนจะเป็นของเออพยายามเอ่อนิวคาสเซิลพยายามจะทำเกมแล้วแต่ว่าไม่ได้กดดันอาร์เซนอลขนาดนั้นนะครับอาร์เซนอลก็ยังคงมีเกมรับที่ดีอยู่นะครับแต่พอได้ประตูที่สามเนี่ยเรียกได้ว่าเกมมันมันน่าจะขาดแล้วสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเกมนี้ของอาร์เซนอลอ่ะสามคะแนนแน่นอนนะครับแล้วก็ขาดแล้วสำหรับสกอร์นี้แล้วก็นาทีนี้ด้วยนะเรียกได้ว่า หกสิบห้านาทีได้ประตูที่สามแล้วรูปแบบเกมไม่ได้เป็นรองหรือถูกกดดันจากทางด้านของนิวคาสเซิลเลยนะครับจังหวะเนี้ย ผมมองว่าคาริอุสควรที่จะพุ่งออกมาเซฟ เพราะว่าพอดูภาพช้าจริงๆอ่ะผมนึกว่าบอลเนี่ยห่างตัวทางด้านของคาริอุสพอสมควรนะแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ บอลเนี่ยมันอยู่ในวิถีที่คาริอุสควรที่จะพุ่งออกมาปัดหรือทำอะไรบางอย่างให้บอลเนี้ยมันออกไปจากพื้นที่ตรงนี้แต่คาริอุสยืนนิ่งครับ ยืนนิ่งแล้วใช้สายตาเท่านั้นเลยครับที่เซฟลูกนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแกตัดสินใจอะไรหรือคิดว่าลูกมันออกหรือหรือหรืออะไรยังไงนะทำไมคาริอุสถึงไม่ล้มตัวเพื่อที่จะเซฟลูกนี้ อ่าอันอันอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เลยก็เลยกลายเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ได้ประตูที่สามไปนะครับจากจังหวะนี้นะหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่ได้ประตูที่สี่นะครับจากลูกเตะมุมนะครับก็ นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้อาร์เซนอลเปลี่ยนมานะครับไม่เอาเบนไวท์เนี่ยไป ไปยืนอยู่ข้างในแล้วก็รบกวนทางด้านผู้รักษาประตูแล้วนะครับจะเป็นการโฉบเล่นแล้วนะครับยืนเรียงกันไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์นะครับเป็น เค วี อาร์ นะครับเป็นฟาซาริบานะครับแล้วก็เป็นกาเบรียลมากาเยสสี่คนเนี้ยจะเล่นเป็นแนวเดียวกันแล้วก็โฉบมาโฉบมาแบบมีระยะนะสองคนแรก เค วี อาร์ กับทางด้านของเบนไวท์เนี่ยจะเล่นที่เสาแรกครับ ถ้าบอลมาถึงพวกเขาเขาจะเช็ดมานะครับ นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยทางด้านของซาลิบากับทางด้านของกาเบรียลมากาเยสเนี่ยกาเบรียลเนี่ยจะเป็นคนที่ หาพื้นที่แล้ว take ตัวขึ้นซาลิบาเนี่ยจะยืนค้ำอยู่แถวนั้นแหละครับค้ำถ้าเล่นถ้ามีจังหวะบอลมาถึงเขาเขาก็จะโหม่ง ผมว่าการวางตำแหน่งการเล่นลูกเตะมุมของอาร์เซนอลน่ะ ยอดเยี่ยมจริงนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมฤดูกาลนี้อาร์เซนอลถึงทำประตูจากลูกเตะมุมได้เยอะมากๆนะครับได้เยอะจริงๆนะครับจังหวะนี้ก็เหมือนกันนะครับทางด้านของ เค วี อาร์ เนี่ยกระโดดขึ้นไปโหม่งเนี่ยบอลมันไปฉลับทางด้านผู้เล่นของเอ่อนิวคาสเซิลหน่อยนึงนะครับ พอบอลฉลับแล้วเนี่ย คาริอุสครับ บอลเนี่ยมันมันเข้ามาในช่วงที่ผมว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวก็จริงนะครับแต่ว่าผมว่าก็น่าจะมีจังหวะที่เซฟได้ดีกว่านี้นะครับแต่ปรากฏว่าเหมือนพยายามที่จะ เอามือตะปบบอลไว้นะครับแต่บอลเนี่ยมันก็เด้งผ่านตัวเข้าไปเข้าประตูไปนะครับก็น่าเสียดายสำหรับนิวคาสเซิลนะเพราะว่า หลังจากเสียลูกที่สามพอเสียลูกที่สี่ในนาทีที่หกสิบเก้าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โห เรียบร้อยครับ สี่ ประตูกับรูปแบบเกมนี้ครับทางด้านของอาร์เซนอลก็มีการเปลี่ยนตัวนะ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลก็เปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนเอาทางด้านของอีซักออก เปลี่ยนเอาจาคอบเมอร์ฟี่ลงมาแทนนะครับ พยายามที่จะเปลี่ยนเกมรุกเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เอาบอตแมนนะครับลงมาเล่นเป็นเอ่อขออภัยครับ เป็นเอ่อ เอ่อแบ็กซ้ายคนหนึ่งนะครับ ผมขออภัยที่ผมลืมชื่อนะครับ เป็นแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลที่เล่นประจำนะครับ ก็เป็นคนลงมาแล้วก็เปิดลูกนี้มาให้กับทางด้านของโจวีล็อกนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันนะครับมงเข้าไปมงสวยมากนะบอลเนี่ยย้อยข้ามมือทางด้านของดาวิดลายาไปเสียบมุมเข้าไปนะครับ ก็เป็นลูกปลอบใจให้กับนิวคาสเซิลนะครับไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสี่นะครับแต่หลังจากนั้นก็ทำอะไรอาร์เซนอลเพิ่มไม่ได้แล้วอาร์เซนอลเนี่ยช่วงท้ายๆเกมครับที่ทางด้านของ เอ่อมีการเปลี่ยนตัวลงมานะครับก็ได้โอกาสนะครับได้โอกาสเหมือนกันนะครับที่จะทำประตูที่ ห้า ได้นะครับ แต่ว่าคนที่ปฏิเสธนั่นก็คือ เอ่อ สักครู่นะครับ ผมขอดูหน่อย ผมนึกถึงชื่อนี้ผมนึกถึงไม่ออกนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นแดนเบิร์นอ่าเป็นแดนเบิร์นนะครับที่เป็นคนเปิดแล้วก็แดนเบิร์นนี่แหละครับเป็นคนสกัดจากหน้าปากประตูออกมานะครับ คนที่ พยายามยิงเข้าไปนั่นก็คือเอ่อหมายเลขสิบของอาร์เซนอลนะครับเอมิลสมิธโรอ่านั่นแหละครับขออภัยขออภัยนะครับ เป็นสมิธโรนะครับที่ยิงผมว่าสมิธโรเลือกเลือกมุมได้ดีแล้วนะครับ ยิงแปด้วยซ้ายนะครับบอลจะเสียบมุมอยู่แล้วนะครับ เป็นแดนเบิร์นนะครับที่มาแคะจังหวะนี้ออกไปนะครับ ก็ หลังจากนั้นทำอะไรกันต่อไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟอร์มดีมากๆนะครับ จากการที่เอาทางด้านของจอร์จินโญ่เนี่ยลงมายืนคู่กลางกับทางด้านของดีแคนไรซ์อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับ ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับ แล้วก็เป็น ความหลากหลายในการเล่นของอาร์เตต้านะที่พยายามผสมผสานแล้วผมว่าเกมออกมาดีจริงๆนะครับ มิติในการออกบอลของจอร์จินโญ่ทำให้อาร์เซนอลยกระดับขึ้นมาเหมือนกันนะครับจอร์จินโญ่เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับมาก่อนนะครับ ถึงแม้จะดูรูปร่างเนี่ยอาจจะเป็นรองในการกระแทกหรือการชนหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเทคนิคของเขาจังหวะการเล่นของเขาเนียนตาเหลือเกินนะครับ แล้วก็ช่วยอาร์เซนอลไว้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ยกระดับเกมนี้ขึ้นทำให้ทางด้านของดีแคนไรซ์กับโอเดการ์ดเนี่ยภาระก็ลดลงด้วย เพราะเวลาเล่นเกมรับเนี่ยเอ่อทางด้านของดีแคนไรซ์จะเป็นคนทำหน้าที่แทนโอเดการ์ดนะครับ โอเดการ์ดไม่ได้ต้องมาต้องมานั่งโอ้โหวิ่งลงมาเพื่อที่จะ พยายามไล่บอลแล้วนะครับ คนที่พยายามทำตรงนั้นแทนทางด้านของโอโอเดการ์ดนั่นก็คือดีแคนไรซ์ที่ เขาก็สามารถทำแบบนี้ได้โดยที่ในข้างหลังเขายังมีทางด้านของจอร์จินโญ่รออยู่นะครับ ก็ยกระดับเกมของอาร์เซนอลขึ้นมาอีก ก็ยินดีกับแฟนๆของอาร์เซนอลด้วยนะ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนานะครับ โปรแกรมของอาร์เซนอลค่อนข้างถี่นะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบ นะครับ วันที่ สิบ เป็นต้นไปเนี่ยจะเล่นพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเล่น ยู อี เอฟ่า แชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้น สาม วันนะครับกับหลังจากนั้นอีก สาม วันกลับมาก็มาเล่นพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของเชลซี ผมว่าช่วงเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่โปรแกรมของอาร์เซนอลค่อนข้างถี่นะครับ ก็แล้วก็พูดถึงผลงานก็ ก็ควรที่จะทำได้ดีในการที่จะสลับผู้เล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแนวรุกแนวรับนะครับอาร์เซนอลยังมีผู้เล่นที่พร้อมที่จะลงมาสับเปลี่ยนนะ รอแค่โอกาสจากทางด้านของอาร์เตต้านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าช่วงเดือนหน้า ในโปรแกรมที่ถี่แบบนั้น และนัดสำคัญนะครับ เขาจะต้องพบกับทางด้านของแมนซิตี้ด้วย นัดนั้นอาจจะบ่งบอกอะไรมากมายหลายอย่างเลยนะ เพราะว่านับจากวันนี้ไปนะครับ วันนี้อาร์เซนอลเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกมแล้วนะครับ เหลือเกมในมืออีก สิบสอง แมตช์นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกนะ รวมทั้งรวมกระทั่งนัดที่จะพบกับทางด้านของแมนซิตี้ด้วยนะครับ ผมว่า ถ้าทำผลงานได้ดีอาร์เซนอลน่าจะมีทั้งโมเมนตัมของเกม แล้วก็กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าวันนั้นเนี่ยผลงานจะออกมาเป็นยังไง ก็เป็นนัดต่อนัดกันไปนะครับสำหรับ ยู เอฟ่า Champions League ก็ดีนะครับพรีเมียร์ลีกก็ดีนะครับเอ่อก็ลุ้นกันได้ยาวๆเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลปีนี้นะผลงานก็ดีวันดีคืนนะผมมองอย่างนั้นเลยนะ ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลดีวันดีคืนมีลูกเล่นมากมายด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยกันต่อไปและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ